สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์แป้นนะครับ พา พี่น้องชาวเกษตรกร ชาวสวนทุกๆท่าน มาที่ไร่อ้อยนะครับ ที่ อำเภอด่านช้าง ตำบลตำบลตำบลวังคัน อ่าส่วนจะเป็นไร่ของใคร เดี๋ยวเรามารู้จักเจ้าของไร่กันนะครับ สวัสดีครับอ่าเชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมครับ ผมตวายสอนของครับ อยู่หมู่สิบเอ็ดตำบลวังคันอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับซึ่งทำอาชีพทำการเกษตรทำไร่อ้อยและสวนผสมบ้างเล็กน้อยครับ
อ้าว ทำไร่อ้อยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ณปีนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเศษครับ
ขณะนี้คืออยู่ที่เจ็ดสิบไร่
ขณะ ขณะนี้อยู่ที่เจ็ดสิบไร่ครับผม
เจ็ดสิบไร่อ่าแล้วพวกพวก
ครับ
สาร สารชีวภาพอย่างอื่นมีมาใช้ไหมครับ
หรือมันจะยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
ยังไม่เคยใช้ครับ
เออทีนี้ก็ก็วันนี้ ผมก็จะเอา อาร์ ดี มาแนะนำครับ
ครับผมครับ
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนาะ
ครับผม
เพื่อให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนลง
อ่า
แล้วอีกอย่างมันจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายของเรา
ครับผม
เออครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชมชมอีแปลงนี้ครับ นี่คืออ้อยใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพิ่งปลูกปีแรกครับ
อ่าอ้อยใหม่อ่าอ้อยใหม่
ครับ
นี่ยังยังยังได้ใช้อาร์ดีไปมั่งไหม
ใช้ไปใช้ไปสองเที่ยวครับ
อ๋อใช้ไปสองเที่ยว
ครับผม
แล้วผลตอบรับออกมาเป็นไง
รู้สึกว่าดีมากครับ
อ่ารู้สึกว่าดีมากเนาะ
เอ่อเลือกเขียวแล้วก็โตไว
เออโตไว
แต่ปีนี้ช่วงระยะมันแรงผลที่ช่วงครึ่งปี
อ่า ครับ อ๋อผลที่
พอมาใช้ตัวนี้สองหนรู้สึกว่าพุ่งปื๊ดปื๊ดเลย
เออพุ่งปุ๊ดเลยเออ
เเขียวดีครับ
เออคือพอได้ทดลองใช้ปุ๊บ คือ
ครับ
พอใจ
ครับผมผมจะแน่ผมจะขอให้อาจารย์ดูฝั่งตรงข้ามนี้แปลงนี้เขาไม่ได้ใช้
เออ อ่า อ่าแปลงแปลงนั้นไม่ได้ใช้เลย
ครับของของของคนละเจ้า
อ๋อคนละเจ้า
อ้าวอันนี้ผมใช้ครับ
อันนี้นี่ของเราใช้
ใช้สองหนครับ
ใช้แค่สองครั้งอ่า
ครับ
อ่าอันนั้นไม่อันนั้นไม่ได้ใช้อันนี้นี่ใช้ไปสองครั้ง
ครับ ครับมันจะผิดกันเยอะครับ
อ่าผิดกันเยอะเนาะ
สูงสูงแล้วก็เขียวเยอะ
อ่า อ่าแปลงแปลงแปลงนี้ใช้ไปใช้อาดีไปแค่สองครั้งครับอ่าสองครั้งเอง
สองครั้งสองรอบครับ ครับ
สองรอบ
ครับ
อืม ก็ว่ามีความพึงพอใจเนาะเออ
น่าภูมิใจครับ
ภูมิใจเลย
ครับ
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 แล้วอ่านี่อีแปลงนี้มีความพึงพอใจละ
ครับผม
แล้วและแปลงนี้
คงจะต้อง
รื้อ
ใช้ครับหรือปีใหม่ผมหรือครับ
รื้อก่อน อ่ารื้อแล้วก็เปิด
เปิด
เต็มที่เลย
เต็มที่ครับ
อาดีเต็มที่เลย
ต้องต้องใช้ประจำ
อ่าใช้ประจำ
ครับผม
ทีนี้ผมก็จะแนะนำอัตราส่วนในการใช้นะครับ
ครับผม
คือหนึ่งขวดเนี้ย
ครับ
มันมีห้าร้อยซีซี
ครับ
ผสมน้ำได้ สองพัน ลิตร
ครับ
และฉีดได้ในเนื้อที่ยี่สิบไร่
ครับ
ครับ ทีนี้อัตราส่วนในการใช้ก็คือ ห้าซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
ในกรณีถ้าเราผสมถังสองร้อยลิตร
ครับผม
ก็คือห้าสิบซีซี
ครับ
เท่ากับสองฝาเขียว
ครับ
ขวดเนี้ยมันจะมีฝาสองชั้น
ครับ
แต่ไร่อ้อยไม่ค่อยมีปัญหาส่วนใหญ่ฉีดถังสองร้อยลิตรเนาะ
ครับ
อ่าครับก็คือสองฝาเขียว
ครับผม
อัตราส่วนการใช้นี่คืออัตราส่วน และมีอีกอย่างหนึ่งคือในกรณีสมมติเราปลูกเสร็จใหม่ๆ มันจะต้องมีการคุมหญ้าเนาะอ่ามีการฉีดคุมหญ้า
ครับผม ครับ
เราก็ผสม ตัว อาร์ ดี เนี่ย
ครับ
พร้อมกับยาคุมหญ้าไปเลย
ครับผม
โดยที่ อาร์ ดี นี่คืออัตราส่วนคงเดิมคือสองฝาเขียว
ครับ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับผม
ส่วนไอ้ตัวยาคุมที่เราจะเอามาผสมฉีดพร้อมกัน เราเคยใช้เท่าไหร่
ครับ
ให้ลดปริมาณลงมาครึ่งหนึ่ง
ครับ
สมมติเราใช้ หนึ่งไอ้สองร้อยลิตรหนึ่งถังเนี่ยเราใช้หนึ่งลิตร ยาคุมนะหนึ่งลิตรเราก็ลดยาคุมมาเหลือครึ่งลิตร
ครับผม ครับ
แต่ อาร์ ดี คือสองฝาเขียวเหมือนเดิม
ครับ
อ่าและวิธีการใช้ไม่ซับซ้อนคือสามารถที่จะผสมกับอะไรก็ได้
ครับ ครับผม
เออ ไม่เน้นว่าต้องฉีดยาคุมก่อนแล้วถึงมาฉีดอันนี้ทีหลังไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> เราฉีดพร้อมกันได้เลย
ครับผม
ครับมันไม่มีอันตราย
อ่าอ่า
และมันใช้ได้กับพืชทุกชนิด
ครับครับ
มันสำปะหลังก็ได้
ครับ
นาข้าวก็ได้ ไม้ผลก็ได้
ครับ
พืชผักสวนครัวก็ได้
ครับ
อ่า อัตราส่วนมันก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอัตราส่วนอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะแจกโบชัวไว้
ครับผม
แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็โทรมาหาผมนะ
ครับ
ทีนี้พี่น้องเกษตรกร ชาวชาวไร่ชาวสวนทุกๆคนที่อยู่ในเขตอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ติดต่อมาที่ผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง สาม สาม ศูนย์ ห้า อาจารย์แป้นครับ